V P S server sponsor by Fumin Studio.
ฮัลโหล สวัสดีครับทุกท่าน ในคืนนี้ Jukucrush เซิร์ฟเวอร์ไม่มีกลางวันนะครับ เพราะวันนี้เราเป็นคืนวันฮาโลวีน เราจะมาเล่าเรื่องผีกันที่แคมป์ไฟนะจ๊ะ ดีต้อนรับเข้าสู่เทศกาลเล่าเรื่องผีของ Jukucrush junior ซีซั่นห้า
เย่
ครับ
เย้
เรา
เย้ตบมือหน่อย
เราไม่ควรจะเลิงไม่ควรจะเลิงล่าปะ
ไม่
<laughs> โอเค
<chuckles> เดี๋ยวเดี๋ยวเสียงดัง
ไม่ควรสิ
อ้าวเหรอ
แล้วเดี๋ยวผีผีมานั่งฟังด้วยไม่เป็นไรเราต้องเสียงเบาๆ
อ๋อ
ครับโอเคครับ วันนี้เราจะมีเรื่องผีมาเล่ากัน ก็เดี๋ยวเราจะผัดกันเล่าเรื่องผีเนาะเพื่อให้เข้ากับเทศกาลฮาโลวีน
ครับผม
เพราะฉะนั้นแล้วคนแรกเลยแล้วกัน
เรื่อง เรื่องต่อไปนี้ที่ผมจะเล่านะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟัง เพราะว่ามันคือเรื่องที่ผมเจอมากับตัวนะฮะ ก็เรื่องนี้นะฮะ เกิดขึ้นตอนเข้าค่ายธรรมะของโรงเรียนประถมของผมนะฮะ เป็นตอนกลางคืน หลังจากที่พระอาจารย์เนี่ยเขาทำวัดอะไรเสร็จแล้วก่อนนอนเนี่ย แกจะชอบเล่าเรื่องผีให้ฟัง เล่าเรื่องผีให้ฟังเสร็จปุ๊บเนี่ย แกก็จะแบบแซวว่าอย่าลืมสวดมนต์ก่อนนอนนะ ไม่นั้นจะเจอนะนู่นนี่นั่นอะไรงี้ หลังจากนั้นแกก็จะไล่พวกผมไปนอน แต่หลังจากนั้นประมาณสักประมาณเที่ยงคืนตีหนึ่งเพื่อนก็ได้แบบว่าปลุกผมขึ้นมาบอกว่าให้ไปเข้าห้องน้ำเป็นเพื่อน ประเด็นคือทางที่จะไปห้องน้ำเนี่ยมันต้องผ่านต้นสาระเว้ยทุกคน อาจจะงงนิดนึงนะว่าทำไมมีอะไรหรอ ใช่ มันมี มันมีเรื่องเล่าเรื่องหนึ่งเกี่ยวกับต้นสาระคือใต้ต้นสาระมีคนเคยผูกคอฆ่าตัวตาย
อืม
ก็เลย อืม อ่ะ อ่ะ ไปก็ได้ เซ้าซี้จัง ไปห้องน้ำกับเพื่อนครับ พอดีผมไม่ได้เอารองเท้าแตะไป ก็เลยใส่รองเท้าผ้าใบใช่ไหม เพื่อนใส่รองเท้าแตะไป แล้วพอตอนเดินไปตรงต้นสาระแค่นั้นแหละ เพื่อนผมกับผมเนี่ยก็เหยียบน้ำเข้า ก็ไม่รู้แหละ ไม่สนใจรีบเดินเข้าห้องน้ำ เดินเข้าไปก็เหยียบน้ำปกติก็มองดู อ่ะ มันแค่โคลนไม่มีอะไรหรอก เราตื่นเต้นกันไปเอง เพื่อนก็เข้าห้องน้ำผมก็เลยว่า อืม ไหนๆเราก็ตื่นมาแล้ว ล้างหน้าสักหน่อย แล้วก้มไปล้างหน้าใช่ไหม เงยหน้าขึ้นมาครับ ยังปกติ แล้วก็เหมือนเห็นเงาอะไรลางๆอยู่ข้างหลังทุกคน แล้วก็ไม่สนใจ
นี่
ล้างหน้าอีกรอบนึงนึกว่าตาเบลอ เพราะว่าตอนนั้นเพิ่งหัดใส่แว่น เงยหน้าขึ้นมาอีกที ตรงกระจกมันมีคราบเลือดครับทุกคน แล้วทีนี้น้ำที่ผมเปิดทิ้งไว้มันก็เริ่มกลายเป็นเลือด และน้ำที่ผมเหยียบมาเนี่ย มันก็เริ่มกลายเป็นเลือดจนกระทั่งมีคนกระซิบข้างหลังแบบว่า อย่าลืมสวดมนต์ก่อนนอนนะ
อืม
แค่นั้นแหละครับทุกคน จบแล้วครับ
คือคืนนั้นไม่ได้สวดมนต์ก่อนนอนใช่ไหม
<chuckles> หนูสวดพี่ แต่เพื่อนไม่ได้สวด แต่มันมาบอกหนู
ก็เลยโดนใช่ไหมน่ะ
เขาเลยมาเล่นกันแล้ว
ใช่ เพื่อน เพื่อนเข้าห้องน้ำอยู่ไง
เข้า
โอ้
สวด
อืมมาพูดปุ๊บมาปั๊บ
มี Mob spawner อยู่อะกันได้ปะ
อาถรรพ์อาถรรพ์จริงอาถรรพ์อาถรรพ์อาถรรพ์โอ้
โอเค
เฮี้ยนจริงเฮี้ยนจริงเรื่องนี้
ใครต่อนะ
งั้นต่อไปงั้นขออนุญาตพี่ขอเล่าแล้วกันนะครับ
ครับผม
ครับผม
โอเคเมื่อกี้เราเล่าเรื่องไอ้ค่ายพระพุทธกันเรียบร้อยแล้ว มาถึงผีมหาลัยกันบ้าง พี่เรียนมหาลัยอยู่ที่เอ่อพระจอมลาดกระบัง พระจอมทั้งสามพระจอมเนี่ยชื่อของพระจอมพี่จะยาวที่สุด ของพี่คือ สถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบังคือทั่วไปก็จะเป็นอะไรนะมหาลัยหรือว่า แล้วก็ต่อด้วยพระพระจอมเกล้าแล้วก็ต่อด้วยสถานที่ของเขาถูกต้องปะ เออมันจะมีธนบุรีมันจะมี อะไรนะพระนครเหนืออีกอันหนึ่งแต่ของพี่มันจะมีเจ้าคุณทหารแล้วก็ต่อด้วยลาดกระบังเจ้าคุณทหารเนี่ยเป็นชื่อของเอ่อเป็นเจ้าสมัยก่อนน่าจะเป็นถ้าเข้าใจไม่ผิดคือน่าจะเป็นลูกของรัชกาลที่ห้านั่นแหละว่ารัชกาลที่ห้ามีโอรสหลายพระองค์ถูกต้องป่ะเออแล้วทีเนี้ย ตรงนั้นเนี่ยเขาก็มีพื้นที่เยอะในเขตลาดกระบังก็ลูกหลานของเขาอ่ะก็เอาพื้นที่ตรงนั้นบริจาคให้กับ มหาลัยเพื่อสร้างมหาลัยขึ้นมา ทีเนี้ยเรื่องมันมีอยู่ว่า สมัยก่อนโอ้โห เดี๋ยวก่อนนะ ทำไมพระจอมท่านศักดิ์สิทธิ์จังใจเย็นๆนะพระจอมขออนุญาตขอศักดิ์สิทธิ์อีกนิดหนึ่ง
Google
นี่เห็นไหม ศักดิ์สิทธิ์จริง โอเคครับ ทีเนี้ย สมัยก่อนคนจะสร้างที่โดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าเกิดว่าเป็นเจ้าจะมาสร้างวังหรืออะไรอย่างเงี้ย เคยเห็นในหนังไทยไหมที่เขาจะขุดหลุม แล้วเอาธาตุลงไปฝังอยู่ใต้เสาเข็มเคยได้ยินปะ
อ๋อปู่สมเฝ้าทรัพย์ประมาณนั้น
เออเคยได้ยินใช่ไหมเคยได้ยินใช่ไหมที่แบบเอาเอาคนเอาธาตุไปฝังอยู่ใต้ฐานเสาเข็มแล้วเหมือนแบบ ธาตุเนี่ยมันจะ อยู่ตรงนั้นเพื่อปกปักรักษาพื้นที่ ตอนพี่เข้าปีหนึ่งมหาลัย แล้วพี่ไปเข้าชมรม ไอ้ รุ่นพี่ชมรมพี่อ่ะ ก็พาไปไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ของมหาลัยไปไหว้พระจอมไปไหว้ ไอ้อาอาจารย์ที่ก่อตั้งมหาลัยนู่นนี่นั่นไปไหว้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 ไปหมดเลย ทีเนี้ย มันมีอยู่ที่หนึ่ง คือรอบมหาลัยเนี่ยพี่ไปที่คณะ ของพี่เป็นคณะวิศวะพี่ก็ไปทั่วเลยไปวิทยาไปเกษตรไป คอมอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็มาที่สุดท้าย สถาปัตย์สถาปัตย์เป็นสถานที่ติดน้ำ แล้วแบบ เงียบสงัดตอนนั้นคือไปไหว้ตั้งแต่ตอนเย็นๆน่ะบ่ายสี่อะไรอย่างเงี้ยว่าจะวนไหว้เสร็จปุ๊บถึงสถาปัตย์ก็เกือบเกือบทุ่มสองทุ่มละรุ่นพี่รุ่นน้องชมรมไปกันสิบกว่าคน ก็ไปไหว้มันมีพระพรหมถาปัตย์อยู่ก็ไปไหว้ ปรากฏว่า ตอนเข้าไปทุกคนพร้อมใจกันเงียบ บรรยากาศเย็นเฉียบ ไม่มีใครกล้าพูดอะไรเหมือนรู้กันว่ามันน่ากลัวมาก เสร็จปุ๊บก็ทำการไหว้กัน ทีเนี้ยมันมีเพื่อนพี่อยู่สองคน ไอ้คนหนึ่งอ่ะ มันมองขึ้นไปข้างบน แล้วมันเสือกทัก พอมันทักขึ้นมาว่าเฮ้ยอันนั้นอะไรอ่ะ ปุ๊บ ไอ้เพื่อนอีกคนหนึ่งอ่ะที่มันเซนแรงอ่ะมันก็กรี๊ดขึ้นมา เท่านั้นแหละครับ เพื่อนๆทุกคนเข้าไปปลอบ แล้วเสร็จแล้ว ก็พากันกลับไปที่คณะวิศวะ โอ้โห ขลังจริง
<chuckles>
โอเค แล้วพอ พอมาถึงคณะวิศวะก็ร้อยก็คุยกันใหม่อีกรอบหนึ่ง เขาก็บอกว่า เนี่ย สมัยก่อนเนี่ย คือโอเคมันมีการฝังธาตุ แต่ที่ลาดกระบังเนี่ยเหมือนกับว่าฝังธาตุตรงนั้นไม่ธรรมดา เขาตัดคอธาตุ เอาเหมือนจะเอาลำตัวเนี่ย ไปไว้ที่คณะวิทยาฝั่งคณะวิทยาคือฝั่งตรงข้ามกันอ่ะ มันมันจะมีมันจะเป็นฝั่งตรงข้ามกันพอดี แล้วเสร็จแล้วก็เอาหัวเนี่ยฝังไว้ที่คณะถาปัตย์ สิ่งที่เพื่อนเห็นน่าจะน่าจะเป็นหัวลอย แล้วก็ชี้ทักไป ประมาณนั้น โอเคครับ
อินหน่อยดิวะ อินหน่อย ต้องแบบ อุ๊ย พี่น่ากลัวจังเลย อะไรเงี้ย เอาใหม่
เดี๋ยว
ๆ เทกใหม่ หนึ่ง สอง พี่ทูพูดขนลุกใหม่ เอาใหม่ หนึ่ง สอง สาม
เดี๋ยวเธอ โอเค ข้ามไป เรื่องผีมาอะไรกูจบไปแล้ว
ข้ามไป
ต่อไปเป็นใครดีปกป้อง
โอเคครับคือตอนนั้นมันเป็นตอนที่ผม จากป .หก ขึ้นม .หนึ่ง มันก็เป็นช่วงประมาณเดือนตุลาคมช่วงต้นเดือนก่อนไปค่ายที่ชื่อเป็นค่ายของชมรมที่ผมเลือกไปอะครับมันเป็นชมรมเกี่ยวกับคือผมอยู่ชมรมโขนทีนี้น่ะไอชมรมเนี้ยมันเป็นมันมีชมรมในเครือศิลปะวัฒนธรรมด้วยกันก็จะมีแบบดนตรีไทยชมรมรำแล้วก็ชมรมแบบบริหารจัดการการแสดงอะไรแบบนี้
อืม
ทีเนี้ยไอชมรมพวกเนี้ยมันจะมีห้องชมรมต่างๆมันอยู่ตรงชั้นลอยโรงเรียนพี่วันนั้นอ่ะผมก็เพิ่งแบบซ้อมโขนเสร็จอะไรเสร็จก็มานั่งพักกับเพื่อนเพราะวันนั้นครูต้องกลับเร็วก็มานั่งคุยกับรุ่นพี่แล้วรุ่นพี่ก็บอกว่าเนี่ยน้องๆรู้ไหมโครงการเราอ่ะมีผีประจำโครงการนะผีตัวเนี้ยชื่อว่าผีตัวแดงมันเป็นอุ้ย
อืม อืม ศักดิ์สิทธิ์จริง
ตัวของผีตัวแดงเนี่ยมันเป็นผีที่ไม่ใช่ผีร้ายเป็นเป็นผีที่มาดีเขาบอกว่าไม่ว่าแบบเด็กโครงการเนี้ยจะไปอยู่ที่ไหนของโลกผีตัวแดงอ่ะก็จะตามไปเสมอผีทั่วไปเนี่ยมันชอบออกมาหลอกคนตอนกลางคืนแต่ผีตัวแดงเนี่ยเวลามันปรากฏตัวมันชอบปรากฏตัวตอนกลางวัน มันเป็นผีที่ขี้อาย แล้วมันก็สายตาไม่ค่อยดี มันจะอยู่เงียบๆตามพวกหลืบกำแพง ผมก็ถามรุ่นพี่ว่า เอ้ยแล้วผีตัวแดงอะชื่อมันบอกแล้วว่าตัวสีแดงมันมีลักษณะเด่นอะไรอีกไหม พี่ก็บอกว่ามันก็เหมือนกับคนนี่แหละ มันจะเป็นผีที่ตัวเตี้ย แต่มันจะมีจมูกยื่นออกมาเหมือนงวงช้าง ผมก็ตอนแรกผมไม่ไม่ใช่พระพิฆเนศนะพี่ อันนี้พี่ต้องเข้าใจก่อน แต่ว่าแบบ
เดี๋ยว
ไม่ คือคือตอนแรกผมก็ถามพี่ เอ้า มันจะไม่ใช่พระพิฆเนศหรออะไรแบบนี้ เพราะแบบโครงการผมก็มีหัวเศียรพระพิฆเนศตั้งอยู่ ก็คือมันไม่ใช่เศียรพระพิฆเนศมันคือผีตัวแดงแบบผีตัวแดงจริงๆ ไอ้ผีตัวเนี้ย มันเป็นก็อย่างที่เล่ามันจะเป็นผีขี้อาย มันจะไม่ค่อยปรากฏให้ใคร มันจะไม่ค่อยปรากฏตัวให้ทุกคนเห็น มันจะปรากฏตัวขึ้นมาเมื่อให้ทุกคนได้เห็นเมื่อแบบ เมื่อแบบถึงเวลาคับขันจริงๆ คับขันแบบคับขันเมื่อเด็กโครงการของเราตกในภาวะที่คับขัน ผีตัวแดงจะออกมา แล้วมันชอบออกมากลางคืน เอ่อ ชอบออกมาตอนกลางวัน เพราะว่าตอนกลางคืนน่ะสายตาเขาไม่ค่อยดี ก็เลยจะอยู่ที่แบบไอ้นี่นั่น ที่ที่แบบเขาบอกว่าจะสถิตอยู่ตามพวกกำแพงอะไรต่างๆ ที่รุ่นพี่บอกว่ามันมีพิธีกรรมนะเว้ย แบบถ้าสมมติเราอยากเห็นผีตัวแดงอ่ะ พี่สามารถพาไปเบิกเนตรได้ ตอนนั้นพวกผมก็เชื่อเว้ย เขาก็ให้พวกผมหลับตา หลับตาแล้วจูงมือกัน เอ่อ หลับตาเขาก็รุ่นพี่ก็พาไป เขาบอกระหว่างเนี้ยห้ามส่งเสียง แล้วก็หลับตาเท่านั้น เขาก็พาพวกผมไป ไปที่จุดจุดหนึ่ง แล้วเขาให้ผมนั่งลง แล้วเสร็จปุ๊บเขาก็บอกว่า เนี่ยเป็นสถานที่ที่ประทับของผีตัวแดงนะ เดี๋ยวพี่จะเรียกให้ยืนขึ้นพร้อมกับลืมตาทีละคน ไล่ไปเรื่อยๆ ไล่ไปเรื่อยๆ จนมาถึงตาผมดิ ผมก็ลืมตาขึ้นมา พี่อ่ะ ผมแม่งโคตรตกใจ
ทำไมวะ
ถังดับเพลิง
ไอ้ชี <laughs> กูฟังอะไรอยู่ดิ
สุดยอด
กูว่าแล้วมันต้องมีหักมุมสักคนหนึ่งสักคนหนึ่งสารุแม่งถือผู้ร้อนแล้วสารุออกสารุออก
โอเคครับ จบไปสำหรับเรื่องของหมูปอง คนต่อไป โทซึ
อ๋อตามผมใช่ไหม
เออ
โอเค เรื่องของผมนั้นเป็นเรื่องที่นำ story เรื่องจริงมาใส่นิดๆหน่อยๆแล้วที่เหลือเป็นผสมก็จะเป็นน่ากลัวบวกไซไฟนะครับขอเตือนหนึ่งอย่างเรื่องนี้มีการทำร้ายร่างกายอยู่แล้วก็มีความน่ากลัวอยู่นะครับโอเคก่อนอื่นเลยเมื่อปีก่อนหน้านี้เพิ่งครบรอบหนึ่งปีไปเองผมมีความสุขมากแต่เอาจริงๆคือตัวเองน่ากลัวมากแล้วก็ไม่คิดว่าทำงั้นอีกก็คือผมไปเที่ยวกับเพื่อนๆของผมที่สนิทด้วยในออนไลน์ สามสี่ คน เขาวางแผนกันว่าเขาอยากไปพัทยาสามวันสองคืน โดยผมไม่ได้สนใจอะไรเลย เพราะว่าเหมือนผมไปกับรุ่นพี่แล้วคือเขาโตกว่าแล้วเขาก็ช่วยแบบ เออเขาเรียกว่าทำโรงแรมทำอะไรให้ออกให้หมดเลยเว้ยผมก็ไม่ได้สนใจอะไรก็ไปกัน ในวันแรกเริ่มมาเราไปเล่นทะเลกันก่อน ก็ไม่ได้มีอะไร แล้วก็ไปเล่นน้ำตกกันสนุกมาก แล้วก็นอนที่โรงแรม แต่ประเด็นคือไอ้ก่อนนอนอ่ะ เล่นกันมันมากแล้วก็เมากัน แล้วก็ เหมือนไปท้าผีเอาไว้ คือเหมือนระหว่างที่คุยไปคุยมาเนี่ย ก็อยู่ดีก็นึกถึง topic ของผีขึ้นมาเฮ้ยมันมีผีหรือเปล่า แล้วก็แบบมีคนในกลุ่มนั้นอ่ะ เป็นพวกไม่เชื่อพวกผีสางพวกอะไรเงี้ย ก็แบบเฮ้ยผีมีจริงเหรอวะ เดินออกมาหน้าต่างไปตะโกนเฮ้ยไอ้ผีมาดิ พอทำงั้นนั่นแหละ นอนไป ไม่มีอะไรครับ ก็ผ่านไปอีกวันหนึ่งก็ปกติดี ไอ้วันที่สองนี่แหละ มีผมกับเพื่อนอีกคนนึงที่มาด้วยคือมันมีสี่คนอ่ะ ผมกับเพื่อนอีกคนนึงที่มาด้วยอ่ะ รู้สึกไม่ค่อยสบายตัว รู้สึกแบบเหมือนขั้นเนื้อขั้นตัวรู้สึกไม่ค่อยดี หายใจไม่ค่อยออก แต่ไม่ก็ไม่ได้คิดอะไร เพราะว่าเขาก็คือพี่พี่ที่มาด้วยเขาก็บอกว่าเฮ้ยอาจจะเหนื่อยจากเมื่อวานหรือเปล่าประมาณนะ แต่เราก็ยังยืนยันว่าเรารู้สึกเหมือนแบบเหนื่อยเหมือนมีคนมาทับหน้าอกหรืออะไรอย่างเงี้ยจริงๆแต่เราก็ไม่ได้คิดอะไร
อืม ผีอำ
เพราะว่าเราลืมเรื่องเมื่อคืนไปแล้ว เมื่อคืนเมามาก ก็ผ่านไปอีกวันหนึ่งก็นอน แต่ไอ้ประเด็นก็คือ พอมันเริ่มมีเรื่องอะไรแบบนี้ขึ้นอ่ะ ผมก็เริ่มคิดมากเว้ย ผมก็คิดไปคิดมาแล้วก็สงสัยมากๆเลยว่าพัทยามันมีน้ำตกเหรอ ทำไมผมไม่เคยไปเลย แล้วอยู่ดีผมก็คิดไปคิดมาคิดหนักคิดมากหนักมากเลย จนอยู่ดีเหมือนได้ยินเสียง ตุ้งดังขึ้นแบบเสียงเหมือนอะไรสักอย่างแบบถล่มลงมาน่ะ ตอนประมาณตีสามคือทุกคนนอนหมดแล้วอ่ะ แล้วเดี๋ยวผมอ่ะก็สะดุ้งสรุปคือสะดุ้งตื่นกันหมด แล้วพอออกไปข้างนอกปุ๊บไม่รู้อะไรเกิดขึ้นครับ คือเราไม่ได้อยู่ที่พัทยากันเว้ยเราอยู่ที่ป่าช้ากัน เป็นป่าช้าที่ลักษณะ เหมือนเป็นผีสางไม่มีคนอยู่เลยอ่ะ เปิด จี พี เอส Map ดูก็ไม่ขึ้น คือรู้สึกเหมือนมันไม่มีสัญญาณด้วยเนี่ย แล้วเราก็งงว่าเราอยู่มาได้ไง หรือว่าผีบังตาหรืออะไร ที่ทำให้เราคิดว่าที่เนี่ยเป็นที่ที่สงบสุขจริงๆจริงๆมันเป็นป่าช้า สรุปก็คือทุกคนในนั้นอ่ะ ตกลงกันว่าอยู่ต่อได้จะอันตรายแล้ว เพราะว่าตอนนั้นอ่ะ อยู่แล้วคือสภาพของโครงสร้างตึกอ่ะ คือเสียงที่มันถล่มลงมาคือตึกมันถล่ม คิดว่าถ้าอยู่ต่ออาจจะไม่โดนผีหลอกแต่อาจจะตายได้ เพราะว่าก็นั่นแหละนะ ก็เลยคิดว่าตกลงกันว่าเราจะออกเดินทางกันตอนนั้นเลย คือตอนนั้นมันเป็นช่วงก่อนเคอร์ฟิวอ่ะ ก็เลยไม่ได้คิดถึงเรื่องนี้ เป็นช่วงปีที่แล้วอ่ะ ตอนนั้นยังไม่มีเคอร์ฟิวแล้วก็กลับไปเลยเว้ย โดยจะบอกว่าระหว่างทางเดินอ่ะ คือไม่เข้าใจยังไงก็ตามนะ มันเป็นป่าช้า มันคือมันยังพอมีทางเดินออกไปได้อยู่ แล้วก็เดินตามทางเดินนั้นไป แล้วระหว่างทางอ่ะทุกคนตกลงกันไว้ว่าเราจะไม่หันไปมองข้างๆเพราะว่ามีทั้งแบบคืออารมณ์ทุกอย่างมาครบอะมีทั้งเสียงหรือบางทีนั่งไปนั่งมาก็มีห้าคนบ้างอะไรบ้างระหว่างทางแต่สุดท้ายก็รอดมาได้ด้วยดีครับแต่พอแฟนทอมแต่พอเวลาผ่านไปจู่ๆก็มีคนในกลุ่มนั้นอ่ะคนหนึ่งอ่ะเสียชีวิตไม่ทราบสาเหตุแต่ก็นั่นแหละครับเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าไม่เชื่อผีอย่าลบหลู่ขอบคุณครับ
อันนี้คือเรื่องจริงใช่ไหม
อ่าไม่จริงผมแต่งหมดเลยพี่
ไอ้ยาตกใจนึกว่าเรื่องจริง
ใช่คือแต่งหมดเลยแต่งร้อยเปอร์เซ็นต์
Very good very good.
เกือบไปละ
ครับผมเพิ่งต้นสุดเมื่อกี้เลย
ไม่งั้นจะถามแล้วว่าใคร <laughs> งั้นต่อมาครับเรื่องสุดท้ายครับ
โอเคครับ เรื่องนี้โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมอีกครั้งหนึ่ง เพราะนี่คือเรื่องล่าสุดที่ผมเจอ แล้วก็ไม่เชื่ออย่าลบหลู่อย่างที่โทษว่านะคะ ก็เรื่องมีอยู่ว่าวันนั้นครับ เป็นวันที่ผมไปงานกีฬาสีของโรงเรียน อือฮึ ทีนี้ก็ผมเป็นคนเดิน เดินขบวนพาเหรดอะ แล้วเขาช่างเขานัดแต่งหน้าตีสาม ซึ่งจริงๆแล้วเขานัดกันนอนที่โรงเรียนนี่แหละ แต่พ่อไม่อนุญาตเพราะว่ายังเด็กเกินไป ก็เลย อืม เดี๋ยวให้พี่ไปส่งตอนตีสองครึ่ง ก็พอไปถึงก็ประมาณตีสามใช่ไหม พอตีสามปุ๊บเนี่ย เข้าไปพี่เขา อ๋อ น้อง น้องคือคนสุดท้ายที่มาแต่งหน้าใช่ไหม โอเค งั้นเดี๋ยวน้องไปใส่คอนแทคเลนส์นะ แล้วก็ไปเอาชุดมาให้พี่ดูด้วย พี่จะได้แต่งหน้าทำผมถูก ก็ไปใส่คอนแทคเลนส์ และห้องที่แต่งเนี่ย มันเป็นห้องนาฏศิลป์ที่กระจกบานใหญ่ๆ ใช่ไหม มีหัวโขนมีพระครู
อืม
มีครบเลย เป็นห้องนาฏศิลป์ ก็ถลึงตาใส่คอนแทคเลนส์อยู่หน้ากระจก แล้วด้วยความง่วงละมั้ง หรือไม่ก็อะไรสักอย่างหนึ่ง เหมือนเห็นเงาลางๆอยู่ด้านหลัง แต่ไกลมาก อยู่ไกลมาก ก็เลยคิดว่า อืม น่าจะเมาแหละ ตีสามคนมันมาตื่นอะไรตอนนี้อะไรเงี้ย แล้วทีนี้ก็เหมือนหาชุดตัวเองไม่เจอ ก็เลยเดินหาทั่วห้อง เอ้ย ชุดกูอยู่ไหนวะอะไรงี้ เดินไปก็ไปเห็นพี่คนหนึ่งเขายืนอยู่ริมมุมห้อง ตรงมุม มุมแบบ ขอโทษครับ
อ้าวฝนจงหลดฝนหยุดฝนหยุด
เป็นมุมห้องที่รับสายตาผู้คน พี่คนนั้นเขาผมสวยมาก เป็นผู้หญิงที่ผมสวยมาก เหมือนเขาเพิ่งตื่นเหมือนกัน เขาก็มองไปที่หน้าต่างอะเนาะ ก็ไม่รู้ว่าพี่แกมองอะไรก็ พี่ครับ พี่ครับ เอ่อ พี่เห็นชุดสบายไหมพี่ หนูจะได้เอาไปให้ช่างแต่งหน้าเขาดู พี่เขาหันหน้ามาแต่หันหน้าไม่เห็นหน้าเต็มๆอะ หันข้างๆมาแล้วแกก็แบบชี้ว่า เออ อยู่ตรงนู้น ก็ อ๋อ ขอบคุณครับ อะไรงี้ แล้วก็เดินออกไปโดยที่ไม่ได้ถามเลยว่าพี่ชื่ออะไร พอไปถึงปุ๊บ ก็แต่งหน้าทำผมเสร็จพี่เขาก็บอกว่า อ่ะ เดี๋ยวไปเปลี่ยนชุดนะ เดี๋ยวน้องไปใส่เกาะอกตัวนี้นะ เดี๋ยวพี่มาพันสบายให้ ก็เข้าห้องน้ำของครูไป ซึ่งห้องน้ำครูโคตรสะอาด ก็เข้าไปใส่เกาะอกเสร็จใช่ไหม แล้วเหมือนมันหลวม ก็จะแบบว่า อืม <tsk> เอาไงดีอะ มันหลวมอะ จะให้พี่คนข้างนอกก็ใส่ก็ยังไง ๆ อยู่ก็ตะโกนไป พี่ครับ มีใครอยู่ข้างนอกไหมครับ ช่วยใส่เกาะอกให้หน่อยครับ เงียบ คือมันเงียบ แล้วก็ด้วยความที่แบบว่าเมา ๆ ด้วยมั้ง ก็แบบอยากจะล้างหน้าแต่ล้างไม่ได้ไง ก็เลยเดินไปที่หน้ากระจกห้องน้ำ ได้แต่กระพริบตาถี่ ๆ ให้แบบเหมือนน้ำตามันไหลออกมา แต่ให้ ให้มัน ยังไง เขาเรียกว่าอะไรนะ ไหลอยู่ในลูกตา ไม่ให้มันไหลออกมา อืม
อืม
ในขณะที่ทำอย่างงั้นแหละ รับรู้ได้ถึงมือแบบเย็นเฉียบมาจับไหล่ ฟึบ เป็นคน เซนซิทิฟ หันหลังกลับ ควับ ไม่มีใคร แต่ตอนนั้นมันเป็นช่วง อ่า เดือนธันวา ก็เลยคิดว่า อา ลมมันน่าจะเข้าแหละ อะไรงี้ แล้วก็เลยขนลุก ล เดินกลับห้องไป พี่เขาก็จัด จัดแจงใส่เสื้อผ้าเสร็จอะไรเสร็จ แล้วก็ออกไปสแตนด์บายกันตอนตีห้าครึ่ง แต่ก่อนหน้านั้นผมเหมือนแบบแต่งหน้าเสร็จเร็วกว่าคนอื่นเขามั้ง ก็ออกมารอประมาณตีห้ากว่า ๆ นั่งรอตรงบันได ซึ่งตรงบันไดเนี่ยมันจะมี เขาเรียกว่าอะไรนะ ระเบียงใช่ไหม เออ เขาจะมีระเบียงให้ดูข้างนอก ก็ไปยืนตรงระเบียงนั่นแหละ สูดหายใจแบบ อา อากาศแม่ง <tsk> บริสุทธิ์ชิบหายเลย อะไรงี้ แล้วก็ก้มมองดูข้างล่าง เออ คนมันก็เยอะดีนี่นา เห็นคนเดินเต็มไปหมดเลย แบบ โอ้ ว้าว คนเขามาแต่งหน้าเหมือนเราสินะ อะไรงี้ ก็ปลื้มปริ่มหน่อย ๆ แต่พอเดินลงไปแค่นั้นแหละ เงียบ ไม่มีใครเลย มีแค่กลุ่มคนแค่ไม่กี่สิบคนเท่านั้น ซึ่งกลุ่มคน สิบ คนนั้น ก็คือกลุ่มของพวกผมเนี่ยแหละ คือ ผมก็เลยตั้งคำถามว่า แล้วไอ้เงาที่ข้างหลังเนี่ย มันคือใครวะ แล้วนี่ก็เลยมองหันซ้ายหันขวา พี่ผู้หญิงผมยาวคนนั้นอยู่ไหนนะ เอ๊ะ จะขอบคุณเขาสักหน่อย ก็เลยไปถามรุ่นพี่ อ่า พี่ครับ พี่ผู้หญิงที่แบบผมยาว ๆ สวย ๆ สีดำขลับเนี่ย พี่เขา อะ อยู่ไหนเหรอคะ พี่เขาบอกว่า อ่า น้อง คือพี่ไม่มีเพื่อนหรือรุ่นพี่หรือรุ่นน้องที่ผม ผมยาวขนาดนั้นนะ ไม่มีคนไว้หน้าม้าเลยด้วย ก็แบบ อะ แล้วผู้ใดวะ แล้วเขาคือไผ ก็เลย อะ แล้วเมื่อกี้คนยังเยอะอยู่เลยไม่ใช่เหรอพี่ อะไรเงี้ย เขาบอกว่า น้องเราเป็นแค่กลุ่มเดียวที่มาแต่งหน้าที่โรงเรียนนะ
แล้วสรุปพวกนั้นเขาเป็นใครพอจะรู้ไหม
ผมว่าน่าจะเป็น คือโรงเรียน คือโรงเรียนผมมันเป็นโรงเรียนแบบพื้นที่ ห้าสิบ ไร่อะพี่ มันเป็นพื้นที่ที่เคยถูกประหารมาก่อน
อ๋อเป็นร้านอาหารมาก่อน
ใช่
เข้าใจละ น่าจะเป็นคนที่โดนประหารเมื่อสมัยก่อนนั่นเอง
ใช่แล้ว
โอเคครับผม เป็นที่เรียบร้อยนะครับ ถ้าเกิดใครชอบเรื่องไหนก็สามารถคอมเมนต์มาได้ด้านล่างนะว่าชอบเรื่องไหนของใครนะครับผม อยากรู้เหมือนกันว่าทุกคนชอบเรื่องไหนกันบ้าง
<chuckles> ชอบปกป้อง <chuckles> ตั้งใจฟังตั้งนานอยาก
คนชั่วป้อง
<chuckles>
โอเค เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับการเล่าเรื่องผีนะครับ สุดท้ายนี้เรามาดูกันดีกว่า เอ้ย น่ากลัวมาก กิจกรรมต่อมาของเรานั่นก็คือการประกาศผลการนับคะแนนโหวตเลือกบ้านที่แต่งธีม halloween นั่นเองนะครับผม
ไหมทอง
เย
เย่่เออ
โอเค ขออนุญาตเบรกแป๊บหนึ่ง เอาล่ะ ทีนี้เราจะมาประกาศผลการแต่งบ้านธีมฮาโลวีนกันนะครับผม ซึ่งเรามีการผัดกันแต่งบ้านเนาะ แล้วก็ให้ทุกคนโหวตในคลิปนะครับผม โดยให้คอมเมนต์ว่าคนดูชอบบ้านหลังไหนมากที่สุดนะครับผม ผู้บ้านที่มีคนชอบมากที่สุด รู้ป่ะ บ้านของใคร
ของผมแน่นอน
บ้านผมแน่นอน
ทำไม บ้านฉันนะเอ้ยบ้านของซิฟเฟอร์ที่ฉันทำนั่นเองนะครับผมเป็นอันดับหนึ่งนะครับเย้เพราะฉะนั้น
เย
เย
แล้ว
้
ฉัน่ได้รางวัล Netherite Block ไปนะจ๊ะหนึ่งอัน <laughs> โอเค แล้วก็
โอ้โห
ต่อมาก็คือรางวัลที่สองนะครับ ซึ่งรางวัลที่สองนั้น ดันมีกันสามคน เพราะฉะนั้นเราจะหยุดกันรางวัลที่สองเท่านั้นนะ รางวัลอันดับสองร่วมสามตำแหน่งนะครับ นั่นก็คือ บ้าน เดี๋ยวบ้านใครวะแป๊บนึงขออนุญาตดูก่อน
ยัง
ยัง
โทษทีโทษที
โอเค
รีบไปหน่อย
บ้าน บ้านอันดับสองหลังที่หนึ่งนั่นก็คือบ้านของไอแฮกนั่นเอง ใครทำบ้านไอแฮก ใครทำบ้านแฮก
ครับ
ปกป้องครับ
โอเค
ต้อง
ปกป้องได้ Netherite สามเม็ดไปนะครับรางวัลอันดับสองนะครับผม
ครับ
แล้วก็บ้านถัดมาที่มีคนโหวตอันเป็นอันดับสองนั่นก็คือบ้านของเจ้าโทสนั่นเอง ใครทำบ้านเจ้าโทส
ผมครับ
อืม
ผมครับผม
เอ๊ะ
อ่าจัดแฮก
ครับผมครับ
โอเค เอาไปเลย Netherite สามก้อน โอเคครับ
เอ
แล้วเสร็จแล้วก็อะไรวะ ต่อมา บ้านสุดท้ายที่ได้รับรางวัลนั่นก็คือบ้านของ Pasitha บ้านของเจ้าแม็กนั่นเอง ใครเป็นคนทำ
พี่
โอ้โหโอ้โหเล่นใหญ่เล่นใหญ่เล่นใหญ่
โอ้ยพี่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 ใจเย็นพี่พี่พี่
เล่นใหญ่
ขอดีใจเกิน โอเค โอเค อ่ะอ่ะอ่ะ
แบบนี้
อ่ะเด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 เอาไป
เอ้ยแอปเปิลทองเข้าตัวครับ
Netherite ปิ้งไฟ เฮ้ยเหี้ย
เฮ้ยเฮ้ย ใครมันดันวะ
มี มี มี
เอ้ย โอ้โอ้โอ้ shit โอ้ shit โอ้
โอ้โอ้ยตายกันรัวๆโอ้ยตายกันรัวๆโอเคโอเคเก็บกล่องเก็บกล่องเก็บกล่อง
shit โอ้ shit โอ้ shit โอ้ shit
เฮ้ยอะไรครับเนี่ย มันเกิดอะไรขึ้นเมื่อกี้มันเร็วมาก
อะไรกันกับนี้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวของใครเป็นของใครวะเนี่ย
แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ
ครับผมแล้วกิจกรรมนี้ก็คงมีเท่านี้นะครับ Happy Halloween ครับทุกคน
เย
เออ
้
เย่เดี๋ยวไว้เจอกันเทศกาลหน้าจ้ะ
สันวันนอนน้อยครับผม
บ๊ายบาย